No. ใช่สบยดีสบายดีสบายดีแล้วอย่าว่าคนลาวกะสบายมือไม่แอนสวายดีอย่างทะเลาะทะเลาะด้วยด้วยเอ่อมาแต่เศร้าจีแม่มันเศร้าพักจำอะไรกินข้าวนรงกันอันนี้ก็ยังหมดกินทางราเราไม่ได้กินข้าวเลยข้าวเศร้ากับบุกินข้าวเที่ยงยังหมดกิน ถ้าก็มาวันจันทร์มาวันจันทร์แม่มาวันจันทร์มาพอดีมาตอนตอนค่ำแล้วนี่ประมาณสี่ทุ่มบ๊อบสบายดีน้องชายโดยการจับมือเพราะว่าถ้าพนมมือนบเนาะมือเบอร์หนึงก็แบบเอามันจะจับกองยังไงดีอะเนาะทุกคนก็จําเป็นได้สบายมือโดยการจับทันเองี่น้องก็คือน้องเขามาหาบ๊อบเนาะเป็น fc มาตั้งแต่3-4ปีแล้วน้องเขาเฮียนอยู่มหาสา,ารคามปี2เนาะแต่ว่าน้องเป็นคนสครนครได้มาเจอมาพ่อครันจริงครับโอเคครับแพียงกันเนะพี่น้องราคาตอนนี้ก็คือพากันไปเที่ยวเบิงอ่างเก็บน้ำอำเภอพุทธทยชยทรงนั่นเองพี่น้องว่ามันจะใหญ่เพียงใดเนาะเดี๋ยวพาทุกคนสมพาบรรยากาศไปประอกอบกันเลยเนาะพี่น้อง น้องข่าวรู้ครับสวัสดีน้องเจีงเนาะวันนี้ก็แบบไอ้ก็ดีใจที่แบบได้พอน้องตัวจริงน้องฟันมาก็าะคือเป็นซียาปีเนาะปียาปีหลังแบบรู้จักการมาทางทางเฟซที่เรียกกันยูทูบเนาะวันนี้ก็คือดีใจที่น้องมาหาไอ้ที่บุรีรัมย์เนาะว่าน้องก็มาไกลเติบประมาณลอยว่าโลมาตั้งแต่ลอยหัวรูปจังหวัดเท่าไหร่กว่าจังหวัดมหาสารคามสารคามเนาะเป็นนักศึกษาเนาะศึกษาปีอย่างลหรปีสองปีสองอยางอีกสองปีตีอีกสองปีจบเห็นนณะใดหล่ะ เรียนคณะนิติศาสตร์เราวันนี้น้องพาอ้ายมาชมเกี่ยวกับอีกย่างนี่อันนี้คือแสงคณะเซลของเพิ่นเนาะแสงเซลกับเซลข้าเข้าวคือออกมาใส่หน้าหนาวมันก็ใส่เข็้นอย่างนั้นมันถือในพลังงานแสงขึ้นหลายขึ้นอ๋อแล้วอันนี้ดูนี่ไม่อย่างนี้เครื่องไฟเฟฟ้าของอันนี้มันเหมือนมอเกี้ไฟฟ้าปะมอเกี้ไฟฟ้าหมอก้ยไฟฟ้าเนาะแล้ว สมมติเก็บไฟในสมมาตรใส่ใดทางบ้านทางมู่บ้านเลยได้เลยบ่หรือไฟในทางมู่บ้านเลยเนาะแต่เลยเม็ดบ้านว่าแล้วหน้ามันนี่มันมาแต่ใส่มันมันมีแรงที่มาหรือว่ามันเป็นน่องบึงอยู่เนี่ยมันเป็นอันเครื่องเอาพุทธเอาน้ำแน่ขยายอาบ้านนลำแน่อ๋อเป็นเป็นอ่างเก็บเก็บน้ำเนาะเย็นน้ำอ๋ออ่างเก็บน้ำที่ว่าแบบเก็บน้ำไว้เวลาหน้าฝนแล้วก็มันมันจะ คังไว้ในนี่แล้วก็เอามาใส่ะโยชน์เนาะอย่างเส้นเอาอย่างว่าใส่เป็นอันนี้ก็ใส่เสียงซูลาเซลล์แล้วกัอีกอย่างเอาน้ำขึ้นมาเห็ดอย่างเนยเนาะเอ็นการกษตรก็ได้อยู่ดีเนาะเมื่อต้องการเครื่องอะไรยังเส้นเอาดูดน้ำขึ้นมาดูดน้ำขึ้นไปใส่นาใส่อยังพดผ้าก็ยังอะไรเนาะอ่าเครื่องดูดน้ำเครื่องดูดน้ำข่าวเครื่งดูดนอันนี้เอ็นว่าอย่างไหนเครื่องดูดน้ำเครื่องดูดน้ำเครื่องดูดน้ำอืมเครื่องดูดน้ำ เท่องดูดน้ำมาติแมนท่องดูดน้ำเขดดาขดูดไปใส่สัมคลองนู่นขึ้นไปให้ในหน้าในสวนเนาะโอ้ดีเนาะถ้ามีน้ำหลายถามม้าพูดเอาไปแห้งแรงมันกะเดือดท้อนขึ้นกันแล้วเนาะเรื่องอยูออ่ที่อำเภอนไงอพพื้นอุบลราชวเนะทางส่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ทางจากทางจากจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณหกสโลหกสิองโลเนาะทางพมืองไ่ายตือนบุรีรัมย์ ครั้งแรกที่ได้มาเราแบบมาเบิ้งอันนี้เพราะว่าอยู่แล้วก็บางทีก็สิมีแต่บ่ฮู้บ่เคยไปเดิลองลองย่างลิ้นหนึ่งนะยางแบบไปอันนี้เขาเอ็ดเมียงอันี้ไม่หยางอันนี้เขาเพราเอ็นไร้หยางนี่สะพานสะพานขูขั้วอะไรนี่นเป็นอยางเี็เขาเอ็นไว้อยางที่แบบเป็นยางนี่นะโมฮูอะไรลองยางไปเบิ่งน่าขาดใช่ไหมมันมื่น มันเป็นเบอร์ใกลๆพูดแต่โซล่าเซลล์พูนโซล้าเซลล์พลังานหมยอหยุดน้ำน้ำถึพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ได้ใช้ได้ ลเซน,นโซลาเซียวเนาะถ้าแบบเห็ดเต็มหน้าน้ำนี่คือจะดีเลยเนาะถ้าแบบถ้าแบบแบบเห็ดลายก็ที่ดีคูดด่คกันต้นเลี้ยงอร่อยเลยร้อยลอยเนี่ยแบบทางเทิงนี่เห็ดเซนโซลาเซลยวทา,ทางลุมนี่แบบเลี้ยงป้าเลี้ยงยัง,ยงคือที่ใดคือกันเนาะ่นอนเลี้ยงป้าเ<ม>ลี้ยงอยงังแบบแบบใส่ประโยชน์ลายอย่างนะทางเทิงกับไดไฟทางลุมกับไดป้าทางเลี้ยงป้าเป็นอะไรคือกัน ออนอยู่อ่างน้ำนมันก็ยจะมีปลาอยู่บ่มีรู้มั้ยส่วน,นทางน้ำลึกอย่างที่ีปลาแน่เ<อ>นาะส่วนเขาคือสิมาใส่มองใส่เบ็ดได้อยู่เนาะไหล่ไหลน่านจะได้อยู่เนาะฮ่อนเอาผิวดอกตรงนีน้เด้วยอ่อนพูดไปอีกเดือน ยังคือมิวบันไดกากไปนอนน้ำท้งพุ่งใาสูงไปไม่เป็นสภาพสภาพคือหอนหอนหอนโอ้โหไปมาก็เอัะขอขอบใจน้องเจงเนาะที่ได้มาได้กลแล้วกะมายามไอทีบุรีรัมเนาะ ในเรื่องนี้ก็สิกับก่อนอย่างใดน้องกัสิกับไอ้กัสิกับเหมืกันแมนเสียาถางมืออื่นชอบเนาะอะไรก็ขอให้ชอบพานด้วยได้เกรดเอชอบชอบวิชาเดียวบ่ลายวิชาเดียววิชาเดียวแบบวันหนึ่งต่อวิชาหนึ่งสิบบ่แต่ว่าให้เวลาคุ้นข้าเนาะให้พานด้วยให้ได้เกรดเอได้ละวิชาอะไรก็เขาก็พูดเนาะที่น้องมาไกลอุซามาแล้วก็เสียเวลามากแล้วกัน แต่ว่าโอกาสหน้าถ้ามีเวลา 40, สิไปหาอยู่สกลนครเนาะถ้ามีเวลาไปก็ได้แต่ว่าเวลามันจาะแล้วก็บฟ้ามือบานมีนิดน้ำทังสูงสุดล้คกนเลยโดยโดยัางด้ก็ข้อพูดเถอแล้วก็คอ,อ,อยอนุโลมเดินทางโดยความสันติภาพขอบใจหลายอ่าสวัสดีบายคขับนิรันดร์ขับรับขับอ่าเดินทางปลอดภัยครับครับคขับขี่ปลอดภัยจากที่พาชมอ่างเก็บน้ำแล้วตอนนี้ก็คือพากันเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง อนอืนน่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้บอ๊อบเต้าไปนํเด้วยครับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับกบขอบคุณมากมากครับผมสําหรับทุกๆกําลังใจทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์จากพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องในต่างแดนทุกๆทันทีเขารพบหลักนะครับขอบใจใหลายๆสบายดีสวัสดีครับบา,บายๆเจอกันคลิปต่อไปด้วยครับ